เอาอย่าไปปิดตาตัวเองเลย พร้อมยัง พร้อมแล้วขยับตรงกลางซอยไว้ red ไวไวกว่านี้อย่าช้า ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนเหยียบสีอะไวกว่านี้ orange กลับที่เดิมใช่เออ green yellow ไม่เป็นไรถูกแล้วลูกไม่ต้องให้ถูกมากก็ได้ใช่ blue อีซอยดิซอยดิ orange yellow โอเค red blue ยี่ ซอยไว้ซอยดีๆขยับแขนเยอะๆขยับแขนเยอะๆหน่อย แขนไม่ขยับเลยอ่ะลูกใช่ green orange โอเค yellow red ดีนั่นแหละแค่นั้นแหละลูก อ่าต่อดูต่อไป blue orange yellow yellow เอาซอยดิกลับมาซอย green blue red ส้ม แดง เหลือง เอ่อ เขียว เออ น้ำเงิน เออพ่อยกที่